สวัสดีครับนักเรียน หลังจากคราวที่แล้วเรา ได้ไปคุยกันในเรื่องของยุคสมัยของดนตรีไทยไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา คุยกันในเรื่องของยุคสมัยของดนตรีสากล ซึ่งยุคสมัยของดนตรีสากลเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น เจ็ดยุคด้วยกัน เจ็ดยุคด้วยกันก็คือยุคที่หนึ่งก็คือ ยุค Middle Age หรือยุคกลาง ยุคที่สองยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา ยุคที่สามยุคยุค บาโรก ยุคที่สี่ยุคโรโคโค ยุคที่ห้า ยุคคลาสสิก ยุคที่หกยุคโรแมนติกและยุคที่เจ็ดก็คือยุค ศตวรรษที่ยี่สิบหรือ twentieth century อันนี้ก็คือทั้งเจ็ดยุคที่เราจะคุยกันในวันนี้แต่ก่อนที่จะไป เข้าสู่ ยุคอื่นๆเรามาดู ยุคแรกกันเลยนะครับยุคแรก ยุคแรกก็คือ ในยุคของ ยุคกลาง นะครับยุค Middle Age ยุค Middle Age นักเรียนดูดูตามลูกศรครูเลยนะครับนะเขาบอกว่าปลายยุคกลางเนี่ย ได้มีการพัฒนาเครื่องหมาย นะครับมาใช้ในเพลงสวด เพลงสวดคืออะไรเพลงสวดก็คือ บทเพลงที่ใช้ในโบสถ์ นะครับเป็นบทสวดที่สรรเสริญพระเจ้า โดยเขียนเป็นโน้ต เพื่อให้ได้รู้ว่าอันไหนเป็นเสียงสั้นอันไหนเป็นเสียงยาวด้วย ครับ พอในศตวรรษที่สิบสอง นะมีการบันทึกโน้ตสากล นะที่มีความสมบูรณ์มากขึ้น โดย กีโดแห่งเมืองอาเลโซ นะ กีโดแห่งเมืองอาเลโซเนี่ยจะเป็นผู้ที่บันทึกโน้ตสากลให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นในยุคกลาง พอปลายศตวรรษที่สิบสามนะได้มีการประสานเสียงชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการประสานเสียงสามแนวเกิดขึ้น เรียกว่า โมเต็ตนะครับ โมเต็ตเป็นการประสานเสียงสามแนว พอมาถึงปลายในช่วงศตวรรษที่สิบสี่นะครับได้มีการ ปรับปรุงการประสานเสียง นะครับสามแนวที่เป็นแบบโมเต็ตเนี่ยในปลายศตวรรษที่สิบสามเนี่ย นะครับมีการปรับปรุงขึ้น แล้วกำหนดให้ ให้ใช้เป็นภาษาละตินแทน นะเรียกว่าแมนดิเกิล แมนิเกิลซึ่งเป็นเพลง ขับร้องประสานเสียง คำร้องเป็นเพลงรัก มีการนำเครื่องดนตรีประเภทวิโอ รีเบก ฟลุต มาใช้ บรรเลงแทนเสียงร้องบางเสียง ของเพลงประเภทแมนิเกิล พอมาถึงศตวรรษที่สิบห้า มีการนำดนตรีและการขับร้องในศาสนาเนี่ย นะฮะหรือเพลงสวด ในยุคแรกๆของยุคกลางเนี่ย นำไปสู่ หรือไปเผยแพร่สู่ชาวอิตาเลียน และได้มีการปรับปรุงดัดแปลงในเวลาต่อมา จนในกลางศตวรรษที่สิบห้าเนี่ย ได้มีการพัฒนาเป็นรูปแบบของการประสานเสียง สี่แนวเกิดขึ้น นะ ซึ่ง การประสานเสียงสี่แนวเนี่ยเขาเรียกว่า มีเสียงอะไรบ้างหนึ่งเสียงโซปราโน สองเสียงอัลโต้ สามเสียงเทเนอร์ และสี่เสียงเบส โดยรวมเรียกเสียงประสานอ่าเรียกการประสานเสียงสี่แนวนี้ว่า คอรัส เสียงโซปราโนคือเสียงของใครเสียงโซปราโนก็คือเสียงของผู้หญิงที่มีโทนเสียงที่สูง นะ เสียงอัลโต้ก็คือโทนเสียงของผู้หญิงเสียง ต่ำ เสียงเทเนอร์คือ เสียงของผู้ชายเสียงสูง และ เสียงเบส ก็คือโทนของผู้ชายเสียงต่ำ เรียกพวกนี้ว่า รวมกันว่าคือการคอรัสหรือการประสานเสียงสี่แนว อันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคกลาง นะครับเดี๋ยวต่อไป ในยุคต่อไปก็คือยุค ฟื้นฟูศิลปวิทยาในคลิปต่อไปครับ